สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน JSPRO นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับรถรุ่นนี้เลยครับ กับ Toyota COROLLA Cross นะครับ คันนี้ได้เข้ามาอัปเกรดเป็นตัวระบบฝาท้ายไฟฟ้าและฟังก์ชันเท้าเตะครับผม อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้าง ตามผมมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากฝั่งด้านหน้าคนขับกันก่อนเลยนะครับ จะเป็นสวิตช์สั่งใช้งานนะครับ เปิดปิดนะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะครับ งานติดตั้งของที่ร้านนะครับ ติดตั้งโดยพี่ช่างมืออาชีพครับผม รับรองครับผมจะได้งานสวยๆเนียบๆแบบนี้ไปเลยครับผม และยังมีสวิตช์สั่งปิดตรงตำแหน่งฝาท้ายด้วยนะครับ และตัวฝาท้ายของที่ร้านนะครับ ยังมีระบบกันหนีบอีกด้วยนะครับ รับรองครับผมใช้งานไปปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ และมาที่ฟังก์ชันต่อไปเลยครับ สั่งใช้งานจากตัวรีโมทรถนะครับ สามารถกดสั่งงานนะครับ ได้ทั้งปิดและเปิดเลยครับผม รีโมทสำรองก็ใช้งานได้นะครับผม และตัวกรอนนะครับ จะเป็นระบบกรอนดูดครับผม ฝาท้ายก็จะดูดเข้าไปนิ่มๆแบบนี้เลยครับ และยังเปิดได้จากตัวเปิดเดิมรถครับ เพียงแค่กดครับ แล้วก็ปล่อยมือได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือดึงขึ้นให้หนักมืออีกแล้วนะครับผม นี่เรามาที่ฟังก์ชันสุดท้ายกันเลยครับ จะเป็นฟังก์ชันเท้าเตะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงกลางของรถนะครับ สามารถสั่งใช้งานได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดนะครับผม เซ็นเซอร์ของที่ร้านนะครับ จับเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆเลยครับผมหากใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้าและฟังก์ชัน Kick Sensor แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้าน JSPRO เลยนะครับผม ยินดีดูแลและให้บริการทุกท่านเลยครับ ส่วนผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
I can't fight it, babe, can't fight it, babe.